ฉันอยากรู้เหลือเกิน ว่าความจริงของพระองค์ท่านจะเป็นหญิงหรือผู้ชายเข้าไปถาม
จะ
พ่อ
ไปไหนแล้ว
พ่อ พ่อ
ราชัน
เฮ้ย
ใช่เลย
คุณแม่
เฮ้ย
แม่สิครับ
ละ
ไอ้
แม่มาด้วยเหรอ
เดี๋ยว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 ้
โอ ย
โอ้โห
แม่มาด้วย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
แม่มาด้วย
ไอ้
มึงอะไรวะ
แม่มาด้วย
นี่ พ่อก็นึกว่ามึงเจอกันแล้วนะ
เฮ้ย
ไอ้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 
เออเจอกัน
ไอ้ไอ้
ไอ้
เออ
ปีพาดยังใช้วงเดิมอยู่นะ วงที่แล้ว
นี่
ผมจำได้งานไหว้ครัว
ลิเกให้ดูมันนั่งหลับยังไงเรา
เออเล่นดีเล่นดีผมชอบ
แหม มันหลับหน้าโรงลิเกเลย
เอาเฮ้ยเฮ้ย
เออ
นี่
ตีสองมึงจะเจอกันไหมเนี่ย
เฮ้ย
ทางนี้ทางนี้ลูก
พ่อ ทำไมใบหน้าฉัน จะไปอยู่คนนี้ เหมือนส่องกระจก
จริงเหรอ
โอ้ไม่ชอบเลย
เราเข้าไปใกล้สิลูก
เป็นพูดความจริงเลย
อะไรนะ
เข้าไปใกล้ๆไปหาใกล้ๆ
ไม่ไม่อยากหน้าเหมือนมันเลยอะพี่
มึงอย่าบอกมึงอย่าบอกว่าหน้าเหมือนกูอะ
ไม่ได้ ไอ้นี่โมโหไม่ได้เดี๋ยวไล่ออกจากบ้าน
เอาอีกงั้นกูไม่รู้ใครเผาใครแล้วมึงทั้งคู่แล้ว
ทำไมเอาเรื่องจริงมาเล่นกันนะลูก
เอาเฮ้ยเดี๋ยว
พ่อ
ว่าไงลูก
ไอ้นี่มันคือใครอ่ะ
เดี๋ยวก็เผากันเอง
นี่เดี๋ยวพ่อจะบอกอธิบาย
ถามจริงนะ
ฮะ อย่าอย่าอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง ใจไม่ดีอย่าเพิ่ง กูไม่รู้มึงจะถามอะไรด้วยเนี่ย
ข้าแฟนคลับครับแฟนคลับปิดโทรศัพท์ก่อนครับ
ทำไมอ่ะ
ฮะ
เดี๋ยวมันจะรู้กันทั้งประเทศนะ
โอ้ พ่อไอ้คนนี้มันคือใครอ่ะ
เดี๋ยวราเชนนี่คือราชันแฝดผู้พี่ของเองราชันนี่คือราเชนแฝดน้องของเองทั้งสองเป็นพี่น้องกันลูก
อิวราเชน
ไอ้เนี่ยไอ้คนที่ทำมึงวุ่นวายอ่ะ
โดนตบซ้ายตบขวา
อยากอธิบายให้ฟังโอ้ยน้องรัก
ราชาราเชน
น้องพี่
เดี๋ยวไอ้หนู
ใช่
เองสองคนเป็นพี่น้องกันแล้วเองรู้ไหมมึงเนี่ยก็ยังมีพี่น้อง
จริงไหมนะ
นี่ นี่คือแฝดพี่แฝดน้องมาใกล้
โอ้โห
มาใกล้มาใกล้มาใกล้
โอ้ย
เดี๋ยวนี้
ครบองค์ประชุม
มึงอยากรู้ว่าเป็นแฝดยังไง
แฝดอะไรพ่อ
นี่พ่อจะเปิดเผยความจริง นี่ไงลูก
โธ่
มึงคือพี่น้องกันลูก
ไอ้เหี้ยหัวถกทั้งคู่
หัวเถิด มึงเป็นพี่น้องกันลูก
เขาอุตส่าห์ปิดความลับเขาไว้
เดี๋ยวก่อนนะ อันนี้คือน้องชายฉันเหรอ
เอาลูก
ใช่ไหม
เอาผมปลอมมึงไป
ใช่เหรอพี่ พี่ฟันไม่มีเหรอ
ทำไม
พี่ฟันไม่มีใส่
ไม่มี
เอาของน้องไปใส่
เฮ้ยโอ้ไอ้หน้าเกลียดไอ้ยุทธกูจะอ้วก เก็บไป มึงนี่ทะลึ่ง ปลอมเขามีฟันปลอมแล้วจะใส่ฟันเขาทำไม
ไปไกลๆกูหยิบหาย
เจ้าอยากรู้ไหม ว่าพี่เป็นพี่แท้ๆเองหรือไม่
เออ
เองดู
เฮ้ยมึงไม่มีออกไปคนเดียว
โอ้ถ้ารุ่น
เองรู้ไหม
มึงสองคนใส่ฟันปลอมแล้วพ่อจะเหลือแล้วลูก
ว่าตอนนี้ ในวังหลวงเกิดเรื่องใหญ่แล้ว ราเชนก็คือเจ้า ราชันคือพี่ แสดงว่าเองใช่ไหม ที่ไปที่อุทยานหลวง พี่บอกแล้วใช่ไหมว่ากฎมันห้ามไป เองไปมาใช่ไหม
ไม่รู้เนี่ย
ฮะ
ต้องไปไหมในเรื่องอ่ะ
ไปดิ
ไปมาใช่ไหม
บอส
ผมไปมาใช่ไหมเมื่อกี้
ต้องต้องไปสิลูกในเรื่องเองต้องไปลูก
ใช่พี่
เอาจริง
จ้า
มึงรับคณะลิเกยัง
เออ
ยังไม่ได้ตั้งพี่
กูสมัครเป็นโจ๊ก
เฮ้ยเฮ้ยแล้วมึงจะทิ้งซันไปทองคำไปได้ไงเทพบำรุงสะทรมึงทิ้งเขาได้ไง
อีพายเดี๋ยวละครเวทีเดี๋ยวร้องเพลงเดี๋ยวดารานักแสดงเฮียงานไม่รับกูจะ
เออ เออ เออ
แดกขี้อยู่เลยครับ
เอาเถอะเรามีหน้าที่เราต้องไปซ้อมละครเวทีด้วยนี่เราอินเตอร์
ฮะ
มนต์รักลูกทุ่งพวกนี้
ใช่
เราต้องไปซ้อมด้วยกัน
แต่เช้าเลย
แต่เช้าเลยด้วย เองต้องรักษาตัวเองให้ดีนะเว้ย
เรื่องมึงกูไม่ได้ไป เรื่องมึง
พ่อ
แล้วแล้วตอนนี้เริ่มรับสายสองแล้วอะ
เออพ่อ ฉันขออนุญาตนะราเชนนั่งก่อน
ราชันเป็นยังไงบ้างลูกเรื่องราวในเมืองหลวงตอนนี้เรียบร้อยดีหรือเปล่าลูก
ตอนนี้เนี่ย ฉัน ราชันได้ไปหาในวังหลวงแล้วแล้วมีเรื่องเกิดเรื่องใหญ่คนคิดว่าราเชนรูปร่างหล่อๆนี่เนี่ย มาคล้ายฉันถ้าได้ราเชนมันก็ฉันก็ไม่เคยเจอว่าราเชนไปวังหลวงเมื่อไหร่แต่ตอนนี้เนี่ย ลูกสงสัยเหลือเกิน ว่าองค์อัญเชิญเนี่ยเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย ฉันเลยตัดสินใจถามเลยว่าพระองค์ท่าน พระองค์ท่านเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายเพราะผู้หญิงคือมีนางข้าหลวงอัญชลีคนเดียวที่อยู่ในวังหลวง พระองค์ท่านอัญเชิญได้บอกว่า ให้กลับมาถามคนที่ชื่อหลวงชาติ เป็นทหารชั้นผู้ใหญ่อยู่ในวังหลวงมานานแล้วก็คือพ่อ ว่าองค์อัญเชิญเนี่ยเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายถ้าพ่อตอบว่าองค์อัญเชิญเป็นผู้หญิง ลูกจะได้แต่งงานกับเขา แต่ถ้าพ่อตอบว่าองค์อัญเชิญเป็นชายเนี่ย ลูกหัวขาดแน่พ่อ
ราชัน ถ้าเจ้าอยากจะรู้พ่อก็จะบอกลูก
เอ็งงงไหมเนี่ย ฮะ
เจ้าอยากจะรู้ใช่ไหมลูก
พยายามนึกตามอยู่
ถึงจะทำโทษ ก็ต้องบอกลูกชายพ่อ
เอ็งปลอดภัยดีนะ
จะอธิบายบ่งชี้ จะบอกดังๆฟังผู้ให้ดี ถึงจะเป็น หน้าที่สุดท้าย อย่าคิดล่วงเกินเอากายไปล่วงเกิน เดี๋ยวเดี๋ยว
พ่อ
อะไรของพ่อ
มึงสะดุ้งอะไรขนาดนี้
อะไรของพ่อ
กูตกใจพ่อไม่ใช่ตกพ่อพ่อเขาเด็ดขาดด้วยอ่ะเองรู้ใช่ไหมว่าพ่อเราเด็ดขาด
โอ้โห
พ่อก็จริงจังแต่พ่อ
ก็สำลักน้ำลายไหลเลย นี่ถ้าผู้ชมจะถ่ายรูปมาถ่ายนะครับนี่ไลอันซันฟอร์มนะครับ
โอ้โห
เออ
ไลอัน
ทำไม
ซันฟอร์ม
ใช่ใช่
อะไรอะเราอะ คืออะไรเนี่ย
ไหลไปไกลๆอะไรกูอะ
เจ้ายาก้าวกายไปล่วงเกิน
เช่นไร
พ่อจึงตอบอัญเชิญ เป็นชาย
พ่อ
เป็นผู้ชายลูก
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย
มึงเฮ้ยอะไร
เข้าได้ยัง
ยัง
ยังดูก่อนคุณขยันเข้ารับงานต่อไง
ยัง เดี๋ยวก่อน
ไม่ต้องกลัวเดี๋ยวลีโอจัดให้
โอ้โหลีโอชิบหายรูปร่างเบียร์สิงห์
เอ้ยได้ ราเชน ที่พ่อบอกเมื่อกี้ว่าองค์เชิญเป็นชาย พี่ต้องหัวขาดไปแน่ เอางี้นะ พี่ฝากดูแลที่บ้านด้วยนี่ส่งส่งกลับบ้านแล้ว
ที่บ้าน
หรือว่าจะอยู่ต่อจะกลับนอนยัง
ให้ไปดูแลที่บ้าน
อยากกลับนอนยังจะได้ส่งเลย
ได้ แล้วแต่
เอางี้นะ
ไปต้องไปด้วยกัน
พี่ พี่อยู่พี่ก็ไม่รู้เรื่องอะไรอยู่แล้ว
กูไม่ยอมให้มึงกลับหรอก
ไหนๆจะเลิกแล้วไป
ไปด้วยกัน
ไปกับพี่เออไปจัดงานแต่งขึ้นมา
ไปกับพี่อีกแล้วเหรอ
ไปกับพี่
เออ
พี่พาผมไปไหน
เราไปหลอกจัดงานแต่งขึ้นมา
โอ้
ถ้าพระองค์ท่านชอบพี่ และชอบเองเขาต้องมางานแต่งของเราเป็นแน่ พี่เป็นเจ้าสาวให้ฉันหน่อย
เออ
ได้ไหม
เอางั้นไง
เราจะหมายไปส่ง
พี่เอาจดหมายไปส่งไปไปไปเป็นเจ้าบ่าวด้วยกัน
เอาไป
ไป
หาแดนเซอร์ไว้ด้วย
เออ
ไปเต้นงานแต่ง